นี้ครับจงมือสูงเกียรติทุกท่านครับมาพบกับพระเอกผู้น้อง น้องมิ้งปฐมเพชรครับ ท่านผู้ชมคงจำกันได้ครับเด็กคนนี้ เกิดจากสายเลือด เจ้าพวงครับพร้อมด้วยเจ้าเวียด นิสัยมุทะลุ เหมือนพ่อครับท่านผู้ชมฮะ รับฟังเสียงหวานจากพระเอกผู้น้อง น้องมิ้งปฐมเพชรครับ
ลูกแม่พวง คือ ผม เป็นคน อารมณ์ดื้อรั้นใครทำการมา อิจฉาทั้งนั้น ใครใช้ งานการ ขอเกียง หากใครผู้ดีก็จะมีสันดาน จะใช้ งานหรือก็ง่าย ชอบพานพะโล โมโหร้าย นี่ขนาด ไอ้ไร มันยังเรียก ไม่ค่อย รักแม่ แกมากมายเพราะแก ไม่อาย ลำเอียง ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับ พระใจนะครับ ให้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับที่ มีรางวัลน้ำใจมอบให้กับน้องมิ้งนะครับรักเรือน้อยขอให้รักนานๆครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ